ห้าสี่สามสองไป แต่ว่ายังไม่ได้แชร์เลยครับ
ไป
อ้าว
เร็วมากเลย สวัสดีครับผม
อ้าวนี่สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งงครับผมแบบจู่โจม
รอแชร์อยู่
นี่รอแชร์อยู่ใช่ไหมครับ
รอแชร์อยู่อ้าวแชร์ครับแชร์ครับแชร์แชร์
ใช่ใช่ใช่แชร์ได้ไหมอะ
แชร์แชร์
ก่อน
พี่ให้เวลาแชร์ก่อน
ก่อน
แหมวันนี้เราทีมงานเรารีบครับรีบ
รีบครับผมใช่ครับ
กลับไปเลี้ยงลูกที่บ้านต่อนะครับ
อ้าวเหรอคะ
เอาเมื่อกี้คือแบบ
เอาไปเลี้ยงลูก
ใช่ใช่นะครับก็
อ่าแชร์เลยครับผมแชร์เลยครับ
อ่า
นะครับ วันนี้เดี๋ยวให้เวลากันก่อนเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปก็
ครับ
ตอนแรกนี้เรากะว่าเฮ้ย
ครับพี่
คนที่จะมาต่อยเรานี่ต้องดูโหดๆหรือเปล่า
อุ้ย
อ่า
เขาโพสต์ไว้หน้าเพจว่าวันนี้เขาจะมาต่อยพิธีกร
หน้าโหดไหมคะ
เอ้าเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ว้ายตายแล้วกลัวจัง
ใช่ อ่าฮะ
เห็นแบบเป็นฮุกไงคะฮุกแบบเอ้ย
ผมขอแชร์ก่อน
อ๋อโอเค
ต่อยหรือเปล่า
จ้ะ
อืม
แชร์เรียบร้อยแล้วค่ะ
เริบนี่ โอ้น้องเขาเก่งมากเลยครับ เร็วมากครับพี่ยังไม่เสร็จเลยครับ
ครับ
อ่านี่เรียบร้อยแล้วทั้งสองคน
ป๊าบโอเค มาคุยกันดีกว่านะครับ
ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ
เย้
สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังดูกันอยู่นะครับ คุณกำลังอยู่กับ BananaMax TV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบคนละฮุก วันนี้เราอยู่กับ Peach You ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบนะครับ
อะไรก็อีกหนึ่งที
ครับผมเอสเวไทยครับ
ครับเฟื่องวสันครับ
และในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่อีกหนึ่งศิลปินที่เพิ่งปล่อยเพลงมา
ใช่พี่
สดๆร้อนๆเลยนะครับ
สดใสเลยทีเดียวเชียว
ใช่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ
ครับ
เอ่อเรียกว่าตัวแทนดีกว่า เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มา
อ่าใช่
ใช่
ทั้งวงนะครับ
ตัวแทนหมู่บ้านของเรา
สสมีสมาชิกจริง
ใช่ตัวแทนหมู่บ้าน
ๆจะมีอยู่ที่ห้าคน
ห้า
ใช่
เนาะ
คนค่ะ
ค่ะห้าคน
ห้าคนโอเคแนะนำตัวเลยครับ
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะพวกเรา Peach You ค่ะแอนจี้นะคะ
พีชิวค่ะ แพรปอยค่ะ
ครับผมและอีกสามคนมีใครบ้างเอ่ย
เย้
member ของเรา
การพีทอลิสแล้วก็เอนดูค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ติดภารกิจวันนี้ก็เลยไม่ได้มากับพวกเราด้วย
อ่าโอเคนะครับก็เพลงเพิ่งปล่อยไปอ่า
เย้
KIMIWA SUNSHINE
ใช่
ใช่
ใช
เมื่อ่
ผมฟังส่วนผสมของดนตรีแล้วก็มีความร็อกเหมือนกันนะพี่
โอ้ซินนี่วิ่งวิ่งมันมาก
อืมจริงเหรอ มันมี
ใช่ถือป๊อปถือป๊อปถือป๊อป
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
มีมีอยู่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 
มีโซโล่ด้วย
ใช่
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
มีโซโล่กีตาร์
เอาเรื่องเหมือนกันนะนะฮะ
นะครับอ่ะโอเค มาย้อนกันหน่อยแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักวงนะครับ
ครับ
จริงๆ Peace You มีสมาชิกกัน 5 คน ตอนนี้ทำวงกันมานานเท่าไหร่แล้ว
ใช่
มีกี่ซิงเกิลแล้ว แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
อือหือ
เราวงเรานะคะก็อยู่ประมาณสองปีแล้วเนอะ
ใช่ค่ะสองปีเพิ่งเพิ่งจะสองปี
ตอนนี้ก็มีเพลงใช่ประมาณห้าเพลงเพลงล่าสุดที่
ใช่ค่ะ
อืม
ปล่อยไปเป็นเพลงที่ห้า
เพลงที่ห้า
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้มีห้าคนแต่ว่าตั้งแต่เริ่มวงจนถึงตอนนี้ก็คือมีการแบบเข้าออกของ member
ใช
อือ
จนถึง
่
หือ
ล่าสุดก็คือตอนนี้เป็นปัจจุบันห้าคนนะคะเย Survival ใช่
ก็ก็คือจะเป็น line up ปัจจุบันกับซิงเกิลซิงเกิลล่าสุดด้วย
ใช่ค่ะ ซิงเกิลล่าสุดจะมีห้าคน
สองปีก็คือทำมาทั้งหมดห้าเพลง
ใช
ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับใครสนใจยังไงก็
่
ใช่
ฝากไว้ด้วย
นะครับมาพูดถึงเพลงล่าสุดดีกว่าที่มาเอาตั้งแต่ชื่อเพลงเลย
นะครับ ใช่ ครับ
ว่าเพลงนี้มีใครมาเขาเรียกว่าร่วมทำงานบ้างครับผมในเบื้องหลัง อือหือ
ชื่อเพลงของเรานะคะก็ชื่อเพลงว่า
คิมิวะ Sunshine
KIMIWA SUNSHINE ค่ะ
ซึ่งแปลว่า
เหมือนแบบ you are my sunshine แบบทุก
ดวงใช่
อ่ะ
คนเป็นดวง
อืม
ดวงอาทิตย์ของฉันอะไรเงี้ย
อาทิตย์ของเราเป็นที่มาของเพลงคือจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือเพลงมาก่อนแล้วชื่อเพลงมาทีหลัง
ครับ
ใช่
อืม
คือช่วยกันคิดทุกคนเลยว่าแบบชื่อเพลงอะไรดีนะ
คิดกันอยู่
ครับ
ทุกคนก็เลยคิดแบบดูจากเนื้อเพลงว่าแบบมันยังไงดีมันสื่อถึงอะไร ซึ่งถ้าทุกคนได้ฟังเพลงแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะรู้ว่าแบบเพลงมันจะเหมือนแบบเราอ่ะพูดถึงคนคนนึงแล้วเราเปรียบคนนั้นกับดวงอาทิตย์
ครับ
อือหือ
ดวงอาทิตย์เป็นยังไงพี่แฮร์
เป็นอย่างนี้
อุ้ย
ไม่ดวงอาทิตย์ก็เหมือนแบบว่าเป็นแสงสว่างเป็นเหมือนแบบพลังให้เราในการตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตหรือว่าเป็นเหมือนกำลังใจเราก็เลยเปรียบแบบเหมือนเป็นเหมือนแฟนคลับของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ครับ อืม อืม
ใช่ค่ะ
แบบแสงอาทิตย์ของเราที่เราต้องการ
เป็นแสงที่อบอุ่น
ในทุกเช้าใช่
ใช่ให้ความอบอุ่นขอให้กำลังใจเวลาเราเหนื่อยเราก็แบบยังมีดวงอาทิตย์เพราะว่าดวงอาทิตย์คืออยู่กับเราทุกวันทุกเวลาไม่เคย
อืม ใช
ครับ
่
หายไปเราก็แบบเปรียบเทียบด้วยว่าอย่าหายไปได้ไหมเหมือนดวงอาทิตย์ที่แบบอยู่กับเราตลอดกาลดวงอาทิตย์จะไม่มีวันหายไป
อืม อ่
ใช่
ใช่ถ้าดวงอาทิตย์หายไปเราก็ตายครับ
า
ใช่ค่ะเนี่ย
ได้ครับครับผม
ดังนั้น
ถ้าถ้าแบบแฟนๆทุกคนหายไปเราก็ตาย
ใช่ไหม นั่นไง
อ้อนแฟนคลับกันเลยทีเดียวเชียว
ถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีเรา
ถูก
ใช
นะครับเราเป็นศิ
ต้องพี่
่
ลปินเราก็รู้กันอยู่ว่าทุกคนแบบส่งกำลังใจให้กันและกันไง
กำลังใจ
อ่าฮะ
ครับกำลังใจ
เพลงนี้เป็นยังไงตอนรีบอ่าย้อนกลับไปถึงตอนที่เริ่มบันทึกเสียงดีกว่าว่าใครแบ่งท่อนร้องกันให้ใครร้องท่อนไหนยังไง
อืม
แล้วก็ตอนบันทึกเสียงสนุกไหมแบบกดดันไหมยากไหมสำหรับเพลงนี้
ยากไหม
ก็เหมือนที่เขาจะแบ่งท่อนให้เราแบบ
อืม
character ใครเหมาะกับเสียงโทนไหนแบบอะไร
อ่าใช่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแบบเสียงอย่างสมมุติของจี้ก็เป็นเสียงแบบท่อนที่แบบร้อง soft หวานๆแบบ
ครับ
อื
หวานๆแบบ
ม
ละลายอะไรอย่างเงี้ยจี้ก็จะได้ไปอย่างของแท้แท้เป็นคนแบบเสียงหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
เสียงแน่น
อืม
ให้ไปร้องท่อนที่แบบแน่นๆเสียงแน่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เสียงแน่น
ใช่
อือหือ
แล้วแต่แต่ละคน
ท่อนเพลงจะเป็นแบบ official เลือกให้ว่าแบบเหมาะกับ member คน
ใช่ใช่ค่ะ
ๆอ่
ไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมสมาชิกมีห้าคนตอนอัดเสียงใช้เวลานานไหมฮะ
า
นานอยู่นะแต่ว่าเราแบบแบ่งเวลาเป็นทีละคนเรา
อืมอืม
อืม
ให้เวลาคนละเท่าไหร่คนละหนึ่งชั่วโมงป่ะคะ
ใช่ ใช่หนึ่งถึงสอง
มีใครเกินไหมมีอยู่นะใช่ไหม
ก็มีบางคนที่เกิน
ก็รู้สึกเหมือนว่ามีลากยาวอยู่
แต่ก็สนุกดี
อู้ถ้าอย่างนั้นถ้าด้วยเวลาที่แบบโดยปกติอะบางทีแล้วอะครับศิลปินในการอัดเพลงอะ
อืม อ่า
อาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงหมายความว่า
อ๋อพี่ใช้เวลาสามวันครับหนึ่งเพลง
จริงเหรอคะ
หมายความว่าการฝึกก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยทีเดียวเพราะว่ามาถึงหน้างานปุ๊บเราต้องใส่เลยต้องมีวางแผน
อ๋อใช่
ใช่
พวกเรา
เอาไว้
ใช่
จะมี pre ด้วย pre test เขาเรียกเขา
อ๋อ
อ่า
เรียกว่า pre test ใช่ไหมคะแบบ
ครับ
ครับ
ลองอัดมาลองอัดกันแบบซ้อมอัดก่อน
ถ้าเป็นภาษาเราก็เรียก demo นะพี่เนาะ
อ๋อ demo
เออใช่อัด
ตัว
ใช่ใช่
demo ที่กำลังจะ
demo demo
demo pre test
บอกเลยพี่แฮว่าเอ้ยเหมือนอัด
เป็น demo
demo เออ
ใช่ใช่อะ
อ่ะครับ
ใช่ค่ะ
demo
อือหือ
ก็ฝึกกันก่อนว่าแบบว่า official ต้องการเสียงโทนไหนเรามาตกลงกั่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช ก็คืออืม
อืม
วันอัดจริงก็เลยง่ายแบบง่ายสบายสบาย
เหมือนวันอา demo คือเขาให้เราร้องแล้วก็บอกว่าเราต้องร้องแบบนี้นะแล้วก็เอาอัน
อืม
อืม
นั้นอะไปฝึกกันว่าวันจริงต้องร้องยังไง
อืม
วันจริงทุกคนก็เลยแบบอ่ะซ้อมมาแล้วใช่ไหมทุกคนซ้อมมา
ใช่ใช่
อืมแต่ก็มีแบบเกินเวลาบ้างนะคะเพราะแบบหน้างานมันก็มีอะไรที่มันแบบควบคุมไม่ได้หลายอย่างอาจจะร้องไม่ได้หรือวันนั้นอาจจะแบบเสียงมันไม่มาอะไรก็มีบางคนอะไรอย่างเงี้
ใช่ครับ เสียงไม่มา
อืม
ยค่ะแล้วก็อาจจะมีอัดคอรัสเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ยังนานอยู่ค่ะ
อืมเรียกว่ารายละเอียดของการทางด้านการ
อืม
ใช่
ลงเสียงนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะ
ใช่
มีราย
ใช่
แล้วก็สิ่งที่สำคัญ
ละเอียดเลย
ต้อง
ไม่แพ้กันก็คือชุดแต่ละซิงเกิล
ครับ อ่ะ
ชุดนี้
อืม
อืม
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการหลังจากที่ได้ฟังเพลงเสร็จมาชุดมาเรื่องการเต้นด้วยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
อ่าโอเคชุดก่อนไหมเพลงนี้ของเราจะมีอยู่สองชุด
โอ้
ครับ
ซึ่งเป็นชุดซิงเกิลนะคะก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เป็น
ใช่ไม่ใช่ชุดนี้แต่ว่าชุดนี้คือชุดคอนเซปต์จะเป็นชุดที่ทุกคน
ใช่ ใช่ชุดคอนเซปต์ใน
เห็นเราใน
อ๋อ
MV
MV ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เพลงนี้เป็นเพลงรองจากจากเพลงก่อนหน้านี้
ชุด
ครับ
ก็จะแบบมีการปรับเปลี่ยนชุดซิงเกิล
อืม
อืม
มาจากชุดเพลงก่อนหน้า
ใช่
อือ
อ่า
เป็นชุดปัจจุบัน
หือ
อืม
ให้แบบดูมีความเข้ากับเพลงมากขึ้นมีความเป็นญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม
ฟูฟูแบบกระโปรงฟูน่ารักใช่
คะมี ฟูแบบให้มันดูสดใสเต้นแล้วแบบดูแบบ
พลิ้วไหว
น่ารักขึ้นนะคะ
อือหือ
ใช่ค่ะ
อืมพูดถึงท่าเต้น
ท่าเต้น
ครับ
จริงๆแล้วในวงเนี้ยมีครูสอนเต้นหรือว่าเราดีไซน์ท่าเต้นกันยังไงบ้างครับตอนที่ทำเพลงนี้กันอือหือ
อืม มีครูค่ะมี
มี
อ่า
คนออกแบบ
อ่าใช่ค่ะมีโคโร choreograph นะคะครูเน็ตครูเน็ต
ใช่ใช่คนละแบบ
อ่า
ใช่
เป็นคนยากไหมเหรอคะเพลงนี้
ยากไหม ท่าท่าเพลงนี้
ถ้าเพลงนี้ถือว่า soft soft กว่าเพลงอื่นใช่
ถ้าตอบ ส่วนตัว ใช่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยถ้าเต้นไม่ได้ยาก
ครับ
ถ้าสวยด้วยค่ะแล้วก็ block blocking ชอบ blocking มาก blocking สวยท่าสวยแล้วก็ไม่ได้ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยมากนะคะแต่แต่ก็มันก็อาจจะมีรายละเอียดบางอัน
ใช่
อืม
ที่เราก็ต้องเก็บกัน
เอ้ยเราจะมี signature ของเพลงด้วยนะคะแบบ
อืม
อ่า
ยัง
ท่าเต้น
ใช่
ไงครับ
คือเป็นพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
อ่า
แบบนี้ค่ะเราจะมีท่าที่แบบท่าประจำเพลง
อย่างนี้
อ๋อเมื่อกี้ที่ทำ
ใช่ ใช
ก็คือนี่ดวงอาทิตย์นี่คือเขาเรียก
่
แส
ว่ารังสี
ง
รังสีรังสี
อ่ารังสี
รอบๆแสง
ใช่
ออร่าออร่า
ออร่า
ออร่าในการส่องออกไป
พี่เคยดูเทเลทับบี้ไหมฮัลโหล
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่ะอย่างนี้แหละ
เกิดไม่ทันครับแหม
แม้เกิดไม่ทัน
ใช่เกิดไม่ทัน
ครับพี่ ครับพี่
อ๋อนี่คือมันมันจะเป็นส่วนหนึ่งในท่าเต้นด้วยสำหรับเพลงนี้
ใช่ ท่าท่าประจำเพลงใช่
ซันชัย
อืม
สัญชายใช่
พระอาทิตย์เลยดูยังไงก็ดูออกว่าเป็นพระอาทิตย์
เมื่อกี้ยังแซวอยู่เลยว่าตอนถ่ายวีนี่น่าจะร้อนนะ
นะ ร้อนดิพี่
โอ้โห
ใช่ไหม
ดูแล้วน่าจะร้อน
แขนหนูยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยไปถ่าย
กลางแจ้งซะขนาดนั้น
ใช่ไปถ่ายที่ไหน
ดูแล้วไม่มีที่หลบแสงเลยด้วย
ครับ
ไม่มีค่ะคือตลอดทั้ง
ครับ
อือหือ
วันของการถ่าย MV ก็คือตากแดดทั้งวัน
อยู่กลางแจ้งใช
อืม
แล้วไม่ไม่ใช่แค่แบบอุปสรรคเป็นแดดนะคะก่อนที่จะถ่ายมันแบบเฮ้ยก่อนก่อนหน้าวันถ่ายด้วย
่ ลม ลมมีลมด้วย
อือหือ
ฝนตกแล้วแบบทางเข้าไป
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ที่เราจะถ่ายกันอะ
ครบเลย
พื้นมันเละมันแบบมันเป็นดินนะคะ
มัน มันแฉะ ใช่
ครับ
อันนี้คือเราต้องแบบสู้ชีวิตฝ่าฟันเข้าไปแบบโอ้โหทุกคนต้องคิดแบบพี่แฮนลองเล่าประสบการณ์วันนั้น
วันไหน
ตอนที่เรานั่งรถเข้าไปแบบ
โอ้โหมันเหมือนแบบอยู่ในดินแดนของอะไรก็ไม่รู้อะ
มันแบบ
อ่ะ
แบบ
คือพื้นมันเละมาเรานั่งอยู่บนรถใช่ไหมคะ
ใช่กลัวตกน้ำมา
ใช่แล้วคือประเด็นอ่ะมันตอนแรกนั่งแยกรถไปสองคัน
กลัวลื่นตก
อืม
ครับ
จี้อยู่คันหลังแล้วจะมีรถคันหน้าที่แบบรถที่สามารถลุยได้มากกว่ากับรถที่มันลุยไม่ได้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
เออ รถปกติเข้าไม่ได้นะคะแบบ
เออ
โอเค
ว่าต้องรถมัน
แล้วจี้นั่งรถปกติเข้าไป
อารมณ์เหมือนต้องเป็นออฟโรดเข้าไปหน่อย
แล้วคือ
อ่า
ใช่แล้วพอแบบถึงจุดหนึ่งปุ๊บคันจี้ก็แบบมันไม่น่าไปต่อได้ละเขาบอกคันข้างหน้าโทรมาเอาเด็กลงจากรถให้น้องย้ายไปอยู่คันข้างหน้า
ๆอ่า
แล้วคือจี้ต้องลงจากรถแล้วคือพื้นเป็นแบบเป็นโคลนเป็นแบบน้ำจี้ต้องแบบพยายามแบบ
ครับ
สู้ชีวิตสุดๆใช่ค่ะ
ใช่ย้ายขึ้นไปนั่งรถอีกคันนึงอะค่ะคือรองเท้าเนี่ยตอนแรกทุกคนบอกว่ารองเท้านี่ดูแลดีๆนะห้ามเลอะห้ามดำมันดำตอนที่จี้ย้ายรถเนี่ยแหละ
สู้
อืม
ที่แบบเศร้ามากใช่ค่ะ
ชีวิตกันมากเลยทีเดียวเชียวพอฟังอย่างนี้แล้ว
แล้วเดี๋ยวขอขอย้อนภาพไปจริงๆตอนนั้นแต่งตัวกันเสร็จหรือยังหมายถึงว่า
เสร็จแล้ว
ชุดเลอะไหมเพราะว่ามันต้องลุยโคลนกันอะพอลงมาถึง
คือข้างในอ่ะมันไม่มีที่เปลี่ยนชุดไม่มีที่ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ใช่
อืม
คือเราต้องแต่งตัวเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยก่อนก่อนจะเข้าไปแล้วก็ไปแบบไปเจอกับแดดกับลมที่แบบ
ใช่
อืม
โอ้โหลมตีหน้ายากมากค่ะ
ทุกอย่างคือควบคุมไม่ได้มากใช่ คืออุปสรรคแบบ
ครับ
เยอะมาก
แต่ทุกคนควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีนะฮะเพราะใน
ใช่
MV ถ้าใครดูนี่แบบสดใสสวยอากาศ
ภาพออกมาสวยเลยร่าเริงเชียว
แต่ความจริงคือ
ดีมากเลย
สดชื่นเลย
ร้อน
เหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
แบบ happy มากอ๋อยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ ดูไม่ร้อน ดูอารมณ์อารมณ์เหมือนเป็นแดดในญี่ปุ่นช่วงแบบ
อ่าฮะ
โอ้โห
บ่ายๆเย็นๆ
โอ้
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้นิดนึง
ย
แต่หารู้ไหมว่าวันนั้นคือ
สุดๆแขนไหมอะ
สุด <laughs> สู้ชีวิตกันมากเลยทีเดียวเชียว
ใช่
ครับ
นะครับ
แต่ว่าถ้าทุกคนชอบก็คือก็ดีใจ
ดีใจ
เพราะว่าแบบวัน
อืม
ที่มันออก
อือฮึ
นั้นก็
มาดีอะไรเงี้ย
โอเคคุ้มค่าความแบบเหนื่อยล้าแล้วก็สู้ชีวิตที่วันนั้นเราแบบลุยกันมาค่ะ
อืม
นะฮะเสียงตอบรับดีเพราะว่าเราไปดูในคอมเมนต์ได้เลยว่าทุกคนชอบ
ครับ
อุ้ย
ชอบใช่ดูผมก็ชอบเหมือนกัน
แฟนคลับชอบกัน
อุ้
นะฮะ
ครับ
ย
เย้มาถึงคอนเซปต์ของรายการเราบ้าง อย่างที่บอกไปนะฮะเรามีหลายฮุกหลายฮุกเราจะแลกคนละฮุกคนละฮุกใครจะต่อยคนนู้นก่อนครับ
อืม อ้าวเดี๋ยวก่อนครับพี่
ฮะ
ส่งงานมาให้ผมอีกแล้ว
แลกกันไง แลกคนละฮุก
อ่ะ
อ่ะถ้าเป็นคนโน้นเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเอ่อในชีวิตอะตอนที่เราเริ่มที่จะเข้ามาในวงการเนี่ย
อืม
วงการไอดอลแต่ละคนก็โอ้เรียกว่าต้องฝ่าฟันหลายๆอย่างเนาะ
ฝ่าฟันแล้วเพราะว่าสายเพราะว่าวงการไอดอลนี่ผมพอพอได้เริ่มมารู้จักวงการไอดอลลองดูลงรายละเอียดมากขึ้นคือน้องแต่ละคนอ่ะกว่าจะผ่านมาถึงการเดบิวต์ได้อ่ะ
การออดิชั่น อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่เพราะ
ทั้งร้องทั้งเต้น
ใช่เพราะว่าอย่างบางวงบางทีแล้วเขาก็อาจจะมีแบบมีมาตรฐานของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยฝ่าฟันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียว
อืม ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังจะถามถึงนั่นคือเอาเอานี้ก่อนดีกว่าเอาที่แบบสบายใจก่อน
ครับ อ่ะ
เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองได้ปล่อยหมัดฮุกออกไปแล้วคือรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้
ทำสำเร็จ
สำเร็จแล้วก็ดีใจตั้งแต่เริ่มเข้ามาในวงการนี้ขอคนละหนึ่งคำตอบ
มัน อ่า
อ่าฮะ
มา
ใครเริ่มก่อน
มันก่อนไหมพี่แทนก่อนก็ได้
อ่าแทนนะคะ แท้ก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่เหมือนได้ปล่อยหมัดฮุกก็คือช่วงที่เราได้ถ่าย MV แรก
อืม
ค่ะตอนนั้นเป็น MV เพลงป๊อปใช่ไหมเพราะว่าปกติโดยส่วนตัวจะเป็นคนกังวลเรื่องการออกกล้องมาก
อืมครับ
ใช่แล้วก็แบบกังวลมากๆแท้กังวลแบบว่าเฮ้ยเราแบบออกกล้องไปหน้าจะเป็นยังไงว่าจะแบบไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็แบบกลัวว่าเออพอมันออกมาแล้วมันจะทำให้ภาพดูแย่หรือเปล่าแต่พอ
อืม
พอปล่อยออกมาแล้วรู้สึกว่าชอบตัวเองมาก
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ย happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อื ม
นะครับฝั่งนี้แหละครับ
จี้จริงๆก็มีหลายช่วงนะคะที่รู้สึกดีแต่จะเอาเป็นช่วงที่มันแบบเกิดในระยะใกล้สุดก่อนแล้วกันก็คือวันที่เปิดตัวเพลงนี้เป็น
ครับ
อืม
วันแรก stage
อืม
ครับ
เพลงนี้คือก่อนหน้าเนี้ยต้องพูดตรงๆว่าจี้อะเครียดมากๆกับเพลงนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกกดดันมากๆแบบกลัวว่าแบบ stage วันแรกจะเต้นไม่ดีหรืออะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันซ้อมน้อยมันมีช่วง
ครับ
อืม
เวลาแบบน้อยด้วยค่ะ
มีเวลาน้อยในการซ้อมกัน
ใช่มันแบบเวลามันจำกัดมากก็รู้สึกไม่มั่นใจแล้วแบบเครียดแล้วก็กดดันมาก แล้วพอวันนั้นแบบวันที่ได้เต้นครั้งแรก first stage ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างแบบได้โชว์ไปแล้ว
อืมฮึ
คือรู้สึกว่าวันนั้นอะไม่ไม่รู้ว่ามันดีที่สุดไหมแต่ว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็พอได้ฟังแบบคอมเมนต์จากแบบแฟนๆทุกคนที่มาหา
อืม feedback
feedback
อืม
ก็คือรู้สึกแบบรู้สึก happy แล้วก็รู้สึกดีใจคือวันนั้นเป็นวันหนึ่งที่จี้รู้สึกว่าจี้มีความสุขมากๆที่แบบเอาวันนั้นจี้ได้ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ทุกคนก็แบบมาหาจี้มาให้กำลังใจมาเจอกันมาแบบ
อือหือ อืม
รู้สึกแบบดีมีความสุขมากค่ะวันนั้นอะ
ครับรู้สึก proud แหละเพราะด้วยความที่ว่า
ใช่
นั่นแหละคือการปล่อยหมัดฮุก
ใช่
ของทั้งสองคนไปแต่ในมุมเดียวกันอ่าพี่พี่เฟื่องถามหน่อยเอาเรื่องที่แบบดราม่าดราม่าหน่อย
ครับ
เอ้าทำไม
อุ้ยดราม่า
ถนัดเราอะถนัด
เรื่องดราม่ามาทางนี้
เออ
ผมชอบขยี้เรื่องดราม่าอยู่แล้วฮะ
อ่ะฮะ
เออ
นะฮะต้องถามว่ามีช่วงไหนบ้างที่เรารู้สึกเหมือนเราได้ปล่อยไปแล้วเนาะหมัดฮุกเหมือนเรารับหมัดฮุกมาเอง
สักหน่อยสักหน่อย
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานสายไอดอลหรือว่าชีวิตส่วนตัวมีช่วงไหนไหมที่เรารู้สึกแบบว่าเหมือนกับเราโดนฮุกจนลงไปกองเลย
มีก็มีค่ะเอาเป็นแทก่อนนะ
อ่ะครับ
อ่า
ได้ครับพี่ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่ไหม
แทว่า ไม่ต้องค่ะแต่ว่าเป็นช่วงที่รู้สึกว่าผ่านไปลำบากก็คือช่วงที่คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อแคร์เขาเรียกว่าแคร์คนรอบตัวแคร์ทุกคน
ครับ อ่ะ ครับ ครับ
จนแบบเราแคร์คนอื่นมากๆแล้วเราแบบเก็บมาเครียดอ่าสมมติว่าเป็นเรื่องเอ่อยังไงดี
อืม
แฟนคลับละกัน
อ่
ครับ
แฟนคลับอะไรเงี้ยแท้ก็แบบจะกังวลมากๆว่าเออเราไปคิดแบบกังวลไปหมดว่าเออเขาจะชอบเราไหมเราทำแบบนี้เขาจะโอเคไหมหรือว่าไม่โอเคไหมหรือว่าถ้าเราไปทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกไม่ดีไหม
า
อื
อะไรเงี้ยแล้วเราก็เก็บมาคิดโดยโดยที่แบบแล้วมันก็เครียดอะค่ะ
ม
อือหือ
เครียดแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันทำให้เราจิตตกไปช่วงหนึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่แทแบบเฮ้ออะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมเราเราแบบ
อืม
น่าจะไปโฟกัสผิดจุดอะค่ะแต่ว่า
ครับ
อืม
พอผ่านมาได้แล้วก็เรียนรู้ได้ว่าเราต้องโฟกัสตัวเองมากๆ แล้วก็เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะไร
อืม
อืมเราไม่สามารถไป
อืม
อันนี้กับทุกคนได้ขนาดนั้นเราไม่ไม่สามารถไป
รอบรอบตัว
control แบบ
เหมือนเราแบบว่า
อะไรได้
แบกความรู้สึกของคนรอบๆตัวแล้วก็แบกความหวังของคนรอบๆตัวไว้กับตัวเราเองทั้งหมดอะไร
อืม อืม
ใช่
ประมาณนี้
ใช่
อือฮึ
ประมาณนั้น
อ๋อ
ผมก็เคยเป็น
ถึงตาจี้แล้วใช่ไหมคะก็อุ้ยช่วงเราดาวจี้ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนื่องจากแบบจี้อยู่มาอยู่กับวงนี้มานานมากนานที่สุดจี้เป็น
ครับ
member ที่แบบมาตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันแค่คนเดียวที่
อืมใช่
อ่า
เหลืออยู่
ครับ
อืม
ก็มี จะอ่ะยกตัวอย่างละกันคือช่วงที่รู้สึกเศร้าๆมากๆก็คืออ่ะเพื่อนๆที่เริ่มมาด้วยกันนะคะเริ่มออกไปกันหมดแล้วก็จะมีเพื่อนที่แบบอ่ะรู้สึกแบบสนิทอะไรอย่างงี้มากๆออกไปก็เริ่มแล้วคือจี้เป็นคนอันจี้เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ
อืม ครับ
แบบขี้อายจะเข้าหาคนอื่นไม่ค่อยเก่ง
ครับ
ก็เลยแบบจะแบบบางทีก็รู้สึกว่าไม่แบบไม่รู้ว่าแบบจะเข้ากับคนอื่นที่แบบเป็นคนใหม่ได้ไหม
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ใช่ๆการปรับตัวเข้าหากัน
ใช่ใช่คือแต่ว่าไม่ใช่ว่าจี้เป็นคนแบบเข้ากับคนอื่นยากนะคะแต่แค่เข้าหาคนอื่นไม่ค่อยเก่งถ้าคนอื่นเข้าหาจี้ก็จะแบบเออเปิดรับหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแล้วพร้อมๆกับด้วยความที่อยู่มานานมากๆอ่ะก็รู้สึกว่าแบบบางทีมันก็จะมีแฟนๆที่เริ่มหายไปเพื่อนๆร่วมวงก็เริ่มออกไปจี้ก็รู้สึกแบบเคว้งคว้างมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ
ครับ
มันรู้สึกเหมือนแบบไม่แน่ใจว่าที่ตรงเนี้ยมันแบบยังเหมาะกับเราอยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราจะยังควรอยู่ตรงนี้อยู่ไหมแบบจะเอายังไงต่อดีอะไรอย่างงี้แต่ว่าคือก็มันคือที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบสุดท้ายไม่ว่าอะไรจะแบบมาเข้ามาในหัวจี้อะจี้ก็จะแบบคิดคำตอบของตัวเองอะคือสุดท้ายอะจี้รู้สึกว่าจี้ยังชอบที่จะทำตรงนี้อยู่นะ
อืม
ครับ
จี้ยังอยากทำตามความฝันอยู่
อืม
จี้ยังมีคนที่รักแล้วก็ support ให้กำลังใจจี้อยู่
ครับ
จี้ก็แบบพยายามมองในมุมดีๆแล้วก็ทุกอย่างที่ทำให้จี้มีความสุขที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็สู้ต่อไป
อ่
อ่าจนมาถึง
อืม
า
ตอนนี้ก็แบบทำให้เราได้รู้ว่าก็ยังมีแฟนๆที่คอยให้กำลังใจเรามาหาเราแล้วก็ยังมีคนใหม่ๆที่แบบเอ้ยเปิดใจมาหาทักทายแบบรู้จักกันใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีแบบอ่ะเพื่อนๆรุ่นใหม่ๆที่แบบขึ้นมาเป็น member ด้วยกันแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเรา
ครับ อือฮึ อืม
ใช่
ยังมีแบบทุกๆคนที่คอย
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจแล้วก็แบบสู้ไปด้วยกันอยู่ค่ะ
ครับ
อืม
ความฝันที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
ความชอบที่ใหญ่ยิ่ง
อย่ายิ่ง
เกี่ยวไหม
โหนใหญ่แป๊บหนึ่งพี่
อ้าวเหรอแหมก็อย่างว่าแหละ
ครับ
คือโดยเฉพาะเราเป็นเหมือนแกนหลักของวงเนาะเพราะอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่เดบิวต์ตอนแรกเลย
อ่า
ใช่
การเข้าออกของเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นวงไอดอลหรือว่าวงร็อกอย่างพวกเราเนี่ย
คนเดียวเลย
ใช่
เวลามีเพื่อนเข้าออกสมาชิกเปลี่ยนเนี่ยความผูกพันมันมีไง
อืม อืม
ใช่
แล้วยิ่งเงินทำกันหลายปีเนี่ยมันก็จะเจอสถานการณ์เนี้ยแต่ว่ายังไงเราก็ต้อง mission เราคือทำวงนี้ให้ไปไกลที่สุด
อืมใช่ที่ก็
ดังนั้นดังนั้นเราก็ต้องทำมันให้ได้พาเพื่อนๆทุกคนไปต่อให้ได้นะสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
อือฮึ อือฮึ เมื่อกี้ที่บอกไปว่าตอนเข้ารายการพอบอก 5 4 3 2 เราจะต้องร้องหนึ่งฮุก
หนึ่งฮุก
อุ้ยอ๋อ
แต่เมื่อกี้ เปล่าพี่อะลืมเอง
ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ร้อง
ผมก็ว่าอยู่ผมก็มองหน้าน้องเอาเอาแล้วเหรอ
นะ
ก็พอดี
ใช่ใช่
ห่วงแต่เรื่องแชร์กันอยู่
อ่า
มันแบบมันเกิดขึ้น
ไงเมื่อกี้
โอเคครับ
เร็วมาก
ดังนั้นเราจะกลับมาที่ฮุกนี้ครับ
ครับ
ซิงเกิลล่าสุดนะครับ KIMIWA SUNSHINE ครับผมห้า
ครับ
เตรียม
สี่สามสอง
มีเธอเป็นดวงอาทิตย์ที่มาเติมพลังและคอยหล่อเลี้ยงความอบอุ่น หัวใจให้ทั้งโลกสว่างสดใสแดดจะร้อนสักเพียงไหนก็ยังคงหวังให้เธออยู่กับฉัน ทุกความรู้สึกที่มีให้กันทำให้ฉันเข้าใจความหมายที่หาไม่ได้จากใครทั้งนั้น แค่มีกันและกันเพียงเท่านั้นคือสิ่งเดียวที่อยากจะขอ อย่าหายไปได้ไหม
อ
เยื
เย
ม
้
้โดนต่อยไหมคะ
โอ้โห
ต่อย
เหมือนโดนต่อยเลย
เหมือนโดนต่อย
เหมือนโดนตกมากกว่า
ผมไม่เหมือนโดนตกเลยล่ะ
นะใช่ร้องเพราะมากร้องสุดเพราะครับ
อุ้ย
ครับผม
ใช่ขอบคุณนะคะ
ชอบมากๆ เป็นเกียรติมากๆ คือได้ยินใกล้ๆขนาดเนี้ยเฮ้ยน้องก็เสียงดีด้วย
อุ้ย
ใช่
แล้ว
แต่ละ
เขินเลย
ก็
คนมี character อย่างที่น้องเขาบอกว่าตอนทำงานคือเหมือน official เราต้องดูเนาะว่าใครเหมาะกับส่วนไหน
อืม
ใช่ของเพลง
อือฮึ
ใช่
นะครับ นี่ก็คือหนึ่งฮุกของเพลงล่าสุด
ครับ
มาต่อกันดีกว่า บอกแล้ววันนี้ขออีกคนละฮุกคนละฮุก
อ่า
คนละฮุก
ได้เลยค่ะ
ได้
สิบหก
แต่เป็น ใช่ใช่ได้เลย ส่งมาเรื่อย
ฮุกหนึ่งก็พอค่ะฮุกหนึ่ง
ครับ
ๆ เอาคนละฮุกก่อน เพราะว่าหนึ่งฮุกที่อยากจะได้ยินคือ
ครับ
แต่ไม่เอาเพลงตัวเองนะ เราออกมาห้าซิงเกิลแล้วใช่ป่ะ
ใช
ไม่เอาสักเพ่ลงเลย
ไม่เอาห้าเพลงนะไม่เอา
อ่า
อ๋อ
อ๋ออาจจะเป็นเพลงที่แบบ
ไม่เอาเพลงเรา
ไม่เอาเพลงเรา
เฮ้ย มันอยู่ในหัวว่ะ
ตอนนี้อยู่ใน
เอาออก
ตอนนี้
หัวตอนนี้เลย
ไปไม่ได้
ใช่ครับ
ตอนนี้
เออ อะไรประมาณนี้ อืม ใครก่อนดี
ใครก่อนปล่อยยิงฉุบ
เอาละ เอาละชนะคือชนะก่อนเหรอ
อ่ะชอ่ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
เออ
อ้าวชนะ
ชนะก่อน
ชนะก่อน
จัดมาครับ
ให้ลองลองเลยนะคะ
ครับผม
ไป
วิตื่นเต้นดีไหมอะอันนี้คือเพลงที่อยู่ในหัวตอนนี้จริง ๆ แบบ
อ่ะ
นั่นแหละที่อยากยิน
ไม่หยุดเลยอะ
อยากได้ยินมาก
หนึ่งสองสามที่อย่าเพิ่งกลับเลยได้ไหม เธอยังไม่ได้ไป เรามีเรื่องต้องคุย กันอีกไหมไม่แน่ใจ แต่อย่าเพิ่งกลับเลยได้ไหมทำไงให้เธอไม่ไปก็เราไม่ได้เจอกันแบบนี้ในทุกวัน แค่อยากอยู่ข้างๆเธออีกแป๊บหนึ่ง
เย
เย
เย้
้
้
คือเมื่อกี้ค้างไปไม่ใช่อะไรนะคะ ลืมเนื้อ คือเพลงนี้เพิ่งออกวันนี้แบบวันนี้เลย
ออกวันนี้เลย
อ๋อเหรอ
เอาวันนี้เลย
ใช่ออกวันนี้แล้วแบบเพิ่งฟังแล้วก็แบบอยู่ในหัว
โห
ลองได้เลยเหรอ
เพลงของใครครับ
เก่ง
เป็นเพลงของ Serious Bacon นะคะที่ featuring กับ
อือหือ
Boy and Dog เพิ่งออกแบบวันนี้เลย ก็เลย
ว้
อ่า
เพิ่งฟังมาแล้วเจียบ
าว
เฮ้ยแล้วจำได้ด้วย ฮุกหนึ่งเลยนะ
จริงเพิ่งออก
เพลงใหม่เพิ่งออกวันนี้แล้วจำ
เพิ่งออก
แสดงว่า
ได้ด้วย
จำได้ด้วย
ฟังบ่อย
เป็นเป็นแบบใช่เป็นแฟนคลับวงเข
อ่า
อ่
า
โอ
เนี่ยออกปุ๊บฟังปั๊บแล้วก็ร้องอาจจะแบบยังจำเนื้อไม่ค่อยได้จำเมโลดี้แบบผิด
า
ครับ
ผิดบ้างแต่ก็แบบ
อือหือ
อยู่ในหัวแล้วค่ะแบบ
โอ้เยี่ยมมากนะครับ ยังครับยังไม่มีใครรีบกลับครับยังอยู่กันต่อ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งฮุกที่เราอยากได้ยินจากฝั่งโน้นมา
กล้องไหนอะ
กังยังนี่ไหมคะก็ไหนก็ได้
กล้องไหนกล้อง
กล้องไหนคะ
กล้องไหน
ข้างไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวก็
กล้องนู้นกล้อง
กล้องไหน
ไปเปลี่ยนไป
อ่ะกล้องนี้
นู้นกล้องนู้น
เปลี่ยนมา
กล้องนี้กล้องนี้
กล้องนู้นกล้องนู้น
แต่มันอยู่ในหัวหนูจริงๆอะตอนแรกก็คิดเลือกอยู่แต่ตอนนี้มันเพลงนี้อยู่ในหัวอ่ะห้าหกเจ็ดไป Baby shark ดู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  Baby shark ดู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  Baby shark ดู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  Baby shark Mommy shark ดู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  Mommy shark ดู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  Mommy shark ดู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  Mommy shark อะไรอีกอะ
พี่ไม่รู้
อะไร shark shark อีกอะคะเนี่ยมันอยู่ในหัว
พี่แก
โอเคเป็นพี่ชัก
อุ้ยช็อต feel มากอันนี้คือไม่คิดเลยว่าจะแบบ
โอ้โห
เออมันมันวิ่งแบบมัน
มาแนวนี้
เชื่อได้เลยครับ
Baby shark
คุณไม่เคยฟังเขาร้องเพลงนี้ในรายการอื่นแน่นอนครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละฮะ
จริง
มีรายการนี้รายการเดียว
ใช่
ครับผม
ตอนแรกจะร้องบุญบังไฟเดือนหกแต่ว่า
นั่นไง
เฮ้ย
ร้องไม่ได้
เพลงนี้ของใครครับ
ได้นะพี่เพลงเนี้ย
บุญบังไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมันเซิร์ง
อ๋อนี่กำลังฮิต
อ่า
มันไม่เหมาะกับชุดอะค่ะ
เหมือนกัน โอ้โห
อ่าโอเค
เอามันไม่เหมาะกับชุด
ใช่เดี๋ยว
มี
ไม่เหมาะ
มันไม่
เหตุผล
กับชุด
เซิร์ง
มีเหตุผลนะนะ
เขาเขาตามเทรนด์เขาตามเทรนด์เขาเขาได้หมดเลยทุกแนวเลยอะ
ครับพี่ใช่ครับได้ได้หมดผมก็ก็เท่าที่คุยก่อนเข้ารายการก็ได้
ได้เพลง TikTok ก็ได้
ได้หมดทุกแนวได้ได้ครับผมเพลงใน TikTok เพลงนั้นอุ้ย
อ๋อเพลงเพลงนั้นเพลง
โอ้ย
ว้าวุ่นเลยนะผมบอกไง
เพลงไหนครับ ผมไม่ได้ถ่าย TikTok เลย
จัด
เหรอ โอเค โอเค เรารู้กันสี่คนครับ
โอเคครับผม
โอเค เดี๋ยวขอแวะอ่านคอมเมนต์หน่อยเพราะว่ามากันแบบเพียบเลย
ครับ อ่ะ
เอ้ย
ครับ
แล้วบางอันเนี่ยผม ผมไม่ทันอ่ะ คือไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเองแบบ แบบส่วนตัวกับน้องๆไง
อืม
เออ อย่างเช่น อย่างเช่น อย่างเช่นอ่าเอาหาหายหายหาย
อยากรู้ด้วยอยากรู้ด้วย
เดี๋ยวนะ อยากรู้ด้วย จริง ๆอะอยากจะเปิดให้ดูแต่ว่าเมื่อกี้พี่ต่อจอไม่ทัน
อ่า
เออ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ
คอมเมนต์กัน
นี่
ทักทายกันมาเลยเนี่ย
มาได้นะคะเมนเยอะๆเมนเยอะ
ไม่เยอะ
รอเลยค่ะรอ
เทบอย is the best
ๆเออ
Pepper is the best
เออฮะ ดวงอาทิตย์เปิดเหม่งครับ
โอ้ย เออเปิดเลยเปิด
ๆดวงอาทิตย์เปิดเหม็น โอเค
คือเตี้ยจะเป็นคนไว้หน้ามาตลอดทุกคนก็จะชอบ
อ่า
อืม
แซวแบบเอ้ยเปิดเม
มันเมง
อ๋อ
งอะไรอย่างงี้
อืมแสบตาหลับต่อครับ
เวลาเต้นเวลาเต้นนี่
แสบตาหลับต่อโอ้
อันนี้ก็ยังเรื่องเดิมใช่ไหมครับ แสบตาหลับต่อครับ
อุ้ยวันนี้ปิดอยู่ไงแสบตาได้ไง
ครับ
นะครับเอ่อเทปอยแก๊งขาไก่
น้ำแสบ
ไม่เยอะมาก
แก๊งขาไก่
มีที่มาค่ะมีที่มาคือแบบอ่ะ
เนี่ยอยากรู้อันนี้แหละ
อ๋อแก๊งขาไก่เหรอคะค่ะแฟนคลับคนนึงเขาก็จะเรียกเพราะว่าปกติมีเอ่อที่เหมือนในวงอ่ะเหมือนมีแก๊งมีกวน
ครับ ครับ
อยู่สามคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบถ่ายถ้าถ่ายรูป
อื
ใช่
อ๋อ
คน
เขาชอบ
ม
ขาไก
ไปไหนมาไหนด้วยกัน
่อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จะเป็นอลิสกับการพีทที่ไม่มาวันนี้นะคะ
เออใช่ใช่ใช่
อือหือ
อ่า
เป็นสามคนที่แบบ
ก็จะจะเป็นแบบตัวป่วนขอ
เออ
ครับ
งวง
ใช่ เป็นแก๊งเหมือนแนวแนวแก๊งเด็กหลังห้องอะไรอย่างงี้
โอ้โห
<laughs> ตัวป่วน
นี่
ใช่
น้องจี้สวยมาก
เนี่ย อุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่พี่พี่อ่านต่อพี่อ่านต่อ
อ๋อนึกว่าชมหนู
พี่อ่านอยู่พี่อ่านอยู่
โอเค
อยู่ๆก็ชม
เราเราจะไม่ชมกันเองครับเราจะไม่ชม
อ่าครับผม
อุ้ย
กันเอง เพราะว่าเรารู้แล้วว่าน้องน่ารักอยู่แล้ว
เอ้ย
ครับ
นะเราไม่ชมเราไม่ชม
ขอบคุณ
รู้สึกว่าผมต้องเปลี่ยนสายตาแล้วครับ
ด้วยอายุที่มากขึ้น
ผมยังอยู่กับจี้เสมอครับ ผมยังอยู่กับจี้เสมอครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะอยู่ด้วยกันไปนานๆ
คุณ คุณกรกฎคุณกรกฎ
โอ้ย
นี่จะได้อ่านชื่อด้วยน้องจำได้แต่ละคน
จำได้
คุณโซเรนบอกน่ารักมาก นี่ คุณทิติพงศ์บอกความรัก
ใครนะคะ
คุณทิติพงศ์ครับ
ชิติพงศ์
คุณแม็กซิมัมบอกแท้สู้
เออ
สู้ค่ะ
ๆอืม แล้วก็บอกว่าเพราะจังครับเมื่อกี้อ่ะเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้เพราะ
เอ้ยขอบคุณ
บุญบั้งไฟ
จังครับ
ค่ะ
ค่ะบุญ
บุญ
บุญ
แต่พอ
บั้งไฟ
บั้งไฟเดือนหก
ต้องเป็นบุญบั้งไฟแน่ๆ
เอามาเสริม
แต่พอบุญบั้งไฟก็บอกว่า ขอก่ายหน้าผาก เออ
เหมาะกับ character เลยค่ะแบบเลือกเพลงมาแบบสื่อตัวตน
ใช่ใช่
เนี่ย บุญบั้งไฟก็มา
จริงเหรอจริง
โอ้โห นะครับ คอมเมนต์มาเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง ๆ ไปตามอ่านดูกันอีกทีหนึ่ง
ได้
ได้
นะครับ
คอมเมนต์
ค่ะ
แหม
กันมาเดี๋ยวจะไปแอบอ่าน
ใช่
ตก
นะฮะ
อ่านย้อนหลัง
อ่ะฝากผลงานกันหน่อยแล้วกันกับซิงเกิลนี้นะครับ ตอนนี้ติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับ อือฮึ
ก็ติดตามพวกเรา Peach You นะคะได้ทางทุกช่องทุกช่องทาง Facebook TikTok Twitter Instagram นะคะ Peach You Official ค่ะ และก็สามารถฟังเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราเพลง
แล้วก็
KIMIWA SUNSHINE ได้ทาง YouTube Gen I Entertainment แล้วก็
Gen I Entertainment ค่ะ
อือฮึ
ช่องทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมไปฟังเพลงซิงเกิลก่อนหน้าของพวกเราได้นะคะ มีทั้งหมด 5 เพลง เพลงแรกคือเพลง I Peach You เพลงที่
I Peach You
2 คือเพลง
มิสไซค่ะ
เพลงที่ 3 ก็คือเพลง Pop นะคะ
ป๊อป
เพลงที่ 4 คือเพลง You และเพลงล่าสุดเพลงนี้
ยู คิมิวะซันชายค่ะ
KIMIWA SUNSHine ค่ะ
ครับผมนะครับ ขอบคุณตัวแทนทั้งสองคนนะครับจาก 5 คนจาก Peace You นะครับ
อืมถ้ามีโอกาสอยากพามาแบบห้าคน
ทุกคนเลย
ยินดีครับ
เลยใช่ไหม
พามาเลยครับมากัน
ยินดีพามาเลยครับ
มาถล่ม
เยอะๆคึกคืน
มาช่วย
เลย
หน่อย
กันช่วยกันปล่อยฮุก
ใช่ครับ
ได้ครับ
จะปล่อยหมัดฮุกหรือจะกระทืบพิธีกรบอกมาได้เลยครับ
เฮ้ย
ตรงนี้เราพร้อมครับ
ได้เลย
เอางั้น
พร้อม
พร้อมใช่ไหมคะ
เลยนะพี่
คราว
พร้อมนะ
ครับผมพร้อมฮะ
หน้ามาแน่ค่ะ
ได้เลยนะครับ
ยินดีครับยินดี
นะฮะเจอกันอีกแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังติดตาม
ครับ
BananaMax TV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ เราเจอกันใหม่กับคนละฮุกในสัปดาห์หน้า วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ะ ขอพวกเราพีชด้วยค่ะ